ทุกคนถ่ายไม่ทัน ถ่ายตอนวิ่งไล่จับไม่ทัน พี่เตี้ยมานี่แล้ว เตี้ย เตี้ย พี่เตี้ย พี่เตี้ย ถ่ายไม่ทัน <laughs> หมาพานที่บ้าน ได้หนูตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ย เนี่ย หมาพาน <laughs> เพิ่งจับได้สดๆร้อนๆเลยนะ ถ่ายให้ดูไม่ทัน เนี่ย มีอยู่สามตัว มีดำ อันนั้นจับไม่ได้ หมาจรจัด แล้วก็มีเฉาก๊วย แล้วก็มีชาเย็นตัวเนี้ย จับหนูเก่งมาก นี่ หนู นี่นะ <laughs> เขาไม่กินหรอกนะ ไอ้ฆ่ามันตายเฉย นี่